สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกวันนี้ครับเราก็จะพูดถึงองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อที่เป็นคู่ปรับของฟานเสียนโดยที่องค์ชายรองก็มีชื่อเต็มว่าหลี่เฉิงเจ๋อและแม่ของเขาก็คือสู่กุยเฟยและสู่กุยเฟยก็เป็นหญิงสาวที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นด้านศาสตร์และศิลป์และนางก็รักการอ่านยิ่งชีพโดยเฉพาะนิยายหอแดงที่ฟานเสียนได้เขียนเอาไว้และในนิยายก็บรรยายไว้ว่าฟานเสียนและองค์ชายรองนั้นมีหน้าตาที่คล้ายกันเรียกว่าทั้งคู่ก็เหมือนพี่น้องสุดๆโดยที่องค์ชายรองก็หล่อเหลาไม่แพ้ฟานเสียนแต่ถ้าเป็นในซีรีส์ทั้งคู่ก็จะมีหน้าตาแตกต่างกันและจุดเริ่มต้นขององค์ชายรองที่ต้องแย่งชิงก็เกิดเพราะฮ่องเต้ชิงที่ปลุกปั่นเขาขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็กด้วยการให้องค์ชายรองประชุมกับเหล่าขุนนางแล้วก็ยังส่งเสริมให้เขาสร้างเสริมอำนาจและสะสมพรรคพวกขึ้นมาและจุดประสงค์ของฮ่องเต้ชิงก็คือการใช้องค์ชายรองและฟานเสียนเป็นหินลับมีดเพื่อทำให้ไทจือเก่งขึ้นก็ต้องบอกเขาว่าฮ่องเต้ชิงเนี่ยก็เหี้ยมสุดๆและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้องค์ชายรองต้องเหี้ยมโหดและไม่เลือกวิธีการเพื่อสร้างฐานอำนาจขึ้นมาก็ต้องบอกครับว่าองค์ชายรองเนี่ยไม่ชอบทำงานราชกิจแต่ว่าเขาเนี่ยชอบศิลปะและชอบสังสรรค์เป็นชีวิตจิตใจเรียกว่าทุกอย่างที่หรูหราองค์ชายรองเองเนี่ยก็มีทั้งหมดเพราะว่าเขานั้นมีเงินล้นเหลือเพราะรายได้ของเขามาจากท้องพระคลังและการค้าของเถื่อนกับแคว้นเปยฉีโดยที่องค์ชายรองก็ร่วมมือกับหลี่อินลุยแม่ยายของฟานเสียนและจุดพลิกผันในชีวิตองค์ชายรองก็คือการที่เขาเป็นศัตรูกับฟานเสียนด้วยการส่งเฉิงจีซูไปลอบสังหารฟานเสียนแต่ว่าคนที่รับเคราะห์ในเหตุการณ์นี้ก็คือเถิงจือจิงที่เป็นบอดี้การ์ดของฟานเสียนโดยในซีรีส์เถิงจือจิงก็ตายด้วยเหตุการณ์นี้แต่ถ้าเป็นในนิยายเถิงจือจิงแค่พิการเท่านั้นและสาเหตุที่องค์ชายรองต้องสังหารฟานเสียนนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อฟานเสียนได้แต่งงานกับลินวานเอ๋อองค์ชายรองก็ต้องสูญเสียท้องพระคลังให้กับฟานเสียนและด้วยเรื่องนี้เองทั้งคู่ก็กลายเป็นศัตรูกันจนในที่สุดฟานเสียนก็ทำลายขุมอำนาจที่องค์ชายรองได้สั่งสมขึ้นมาเรียกว่าคนสนิทขององค์ชายรองก็ถูกฟานเสียนและสำนักตรวจสอบจัดการจนเรียบแล้วก็ทำให้เขาต้องหมดอำนาจและอยู่ว่างไปวันๆแต่ว่าองค์ชายรองก็พลิกฟื้นอีกครั้งเมื่อฮ่องเต้ชิงได้ประทานสมรสให้แก่ตัวเขาและเยี่ยหลิงเอ๋อและแน่นอนว่าด้วยอำนาจตระกูลเยี่ยองค์ชายรองก็กลับมาอีกครั้งด้วยการร่วมมือกับไทจือเพื่อก่อกบฏโดยแคว้นเปยฉีและนครตงอีก็ให้ความช่วยเหลือด้วยการสังหารฮ่องเต้ชิงที่ภูเขาตาตงซานแต่เมื่อภารกิจล้มเหลวองค์ชายรองก็ได้รู้ความจริงสุดช็อกว่าคนที่วางแผนการทั้งหมดก็คือฮ่องเต้ชิงและตระกูลเยี่ยและเยี่ยหลิงเอ๋อก็คือหมากที่ฮ่องเต้ชิงได้วางเอาไว้และตระกูลเยี่ยกับฮ่องเต้ชิงไม่ได้แตกคอกันและด้วยความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดในครั้งนี้องค์ชายรองก็ได้กินยาพิษไปฆ่าตัวตายและยาพิษก็ถูกผสมไว้ในองุ่นแต่ว่าก่อนตายองค์ชายรองก็สั่งเสียกับฟานเสียนและก็หวังให้เขา ช่วยดูแลเยี่ยหลิงเอ๋อและก่อนตายองค์ชายรองก็ยังคงตัดพ้อและต่อว่าฮองเตชิงเรียกว่าก่อนตายองค์ชายรองก็ได้ระบายความทุกข์ให้ฟ้านเสียนได้ฟังและเรื่องนี้ก็คือบทสรุปและเรื่องราวทั้งหมดขององค์ชายรองที่เขาเป็นแค่หินลับมีดที่ฮองเตชิงได้สร้างขึ้นมาเท่านั้นและสำหรับใครครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ